สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็มาดูผักหลังบ้านเรานะคะ หลังบ้านแดงก็จะปลูกมะเขือนะคะ เป็นมะเขือเปราะมะเขือสีขาว เน้นกินกับน้ำพริกนะคะ หรือแกงหรือไว้ทำกับข้าวได้นะคะ แล้วก็มีต้นพริกนะคะนะ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูต้นได้แล้วนะคะ จากที่แบบว่าเมื่อวานนี้เหี่ยวเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นผักอีตูค่ะนะ <laughs> นะแอดแอนก็ยังไม่ได้เอาอันนี้มาใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาคลุมตรงดิน เวลาเรารดน้ำเนาะมันก็จะได้ไม่กระจาย อันนี้นะคะก็ต้นพริกนะคะ ต้นพริกนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะละกอ แล้วก็จะมีต้นมะเขือนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะละกอนะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาปลูกแซมๆนะคะเขาเรียกว่าปลูกผสมผสานกันนะไว้กินนะคะจากให้มันขึ้นด้วยกันนี่แหละ นี่ <laughs> ให้มันขึ้นต้นด้วยกันนี่แหละนะ คือเราไม่ต้องไปปลูกเยอะแยะมากมายนะ ปลูกแค่พอไว้กินพอ โดยที่เราแบบไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ ทุกคนนะ นี่นะคะก็เป็นโครงการปลูกผักหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่อ้วนด้วยนะคะ แม่อ้วนสั่งท่อให้นะคะ ปลูกผักนะคะ ก็ต้องขอบคุณแม่อ้วนนะคะ นิวยอร์กนะคะ ตอนนี้แม่อ้วนก็อยู่กรุงเทพนะคะ ก็จะเดินทางกลับนิวยอร์กวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ จากคุณแม่ก็อยู่กับลูกหลานเนาะช่วงปีใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงที่เดินทางมาก็มาอยู่ที่วังปู่กับพวกเรานะ15 วันครึ่งเดือนเลยนะคะ แล้วก็ไปอยู่กับลูกหลานอีกประมาณครึ่งเดือนนะคะนะคะจ้ะก็ขอบคุณแม่อ้วนนะคะ ตอนนี้กล้วยนะคะ กล้วยก็กำลังแบบเครือแบบสวยมากเลยนะคะ ต้นยางนาก็กำลังขึ้นสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าซื้อมาปลูก3ต้น แล้วก็ตุ้ยไปต้นหนึ่งเหลือ2ต้นนะคะ ตอนนี้ต้นยางนาก็กำลังสูง แล้วก็เชื้อเห็ดที่นำมาปลูกก็ เพาะไว้ด้านล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า เราจะได้กินเห็ดละโงกไหมที่เราเพาะไว้อยู่ด้านหลัง ในต้นนะคะ เพราะว่านำเชื้อเห็ดละโงกใส่ไปแล้วนะคะ นะผักดาดาก็กำลังงอกนะคะ FC นู่น นะนี่ นะกำลังงอกนะคะดาดาเพาะ ผักเขาเรียกว่าผสมเลยนะคะเห็นดาดาบอกว่าผสม ทุกอย่างเลยนะ ในผักตรงนั้นนะ อากาศเย็นมากเลยท่านผู้ชม ไป โอ้ยหนาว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  โอ้ยหนาวมากเลยทุกคน FC อากาศเย็นมากเลยนะคะ ไม่รู้จะไปทันพระเดินไหมนะ นะคะ เอ้ยเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ เย็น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  พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ FC ดูนะคะ โอ้ย เดี๋ยวจะได้ผักบุ้งไปลวกแล้วท่านผู้ชม
มีแต่ยอดมัน
ฮะ มีจะยอดมันบ่
จ้ะ
โอ้มันน้ำมูกกระไหล FC เอ้ย
ยังมัด
นี่แม่กำลังจะใส่บาตรพอดีเลย
แต่เป็นดอก
พระยังไม่มาเนาะ
ยังจ้ะ
เดี๋ยวเรานี่แหละ นี่ค่ะ มีดอกไม้พอดีเลย นี่ นะได้ดอกไม้ใส่บาตรแล้ว นะเดี๋ยวเราก็หากับข้าวแถวนี้แหละนะคะทุกคน นี่ค่ะ
เอาไหม
โอ้ยข้าวเหนียวมีบ่
ข้าวเหนียวบ่มีเด้อ
เลยร้านค้าก็มีหลายอย่างนะก็นี่เพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยเลย นะ ยังไม่มานะคะ นี่ค่ะ
ซื้อกวาดไม่ซอยหน่อย 40
นี่ใส่ชุดใส่บาตรแล้วนะคะท่านผู้ชม
มันจะเป็น10 20 25ชุดละ25 25ก็เป็น 75แล้วก็มีส้ม 20
จ้ะเราไปไม่ถึงวัดนะเพราะว่าอากาศมันเย็นมาก นะเราก็ขอใส่บาตรตรงนี้แหละสวัสดีค่ะ
อันนี้สองเนาะ
ว่าจะไปวัดไปใส่บาตร
หนาว
มันเย็นมากดูมันชาไปหมดแล้วเนี่ย ก็เลยเอาตรงนี้แหละ
นี่แหละนี่แหละได้บุญคือกัน
เป็นเท่าไหร่คะ
135 บาทเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงเด้อ5บวกดอกไม้20แล้วก็ส้ม20 155 บาท
จ้ะ
อันนี้เอากลับบ้าน
จ้ะ
ทอน45 บาท มันทอน
จ้ะ
แก๊สไง หมด
วันนี้เรามาใส่บาตรนะคะที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ พระกำลัง มาแล้ว เราไปไม่ถึงวัดนะทุกคนเพราะว่าอากาศเย็นมากเราขอใส่บาตรตรงนี้แหละ อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
มันเริ่มจมโลกก็เอายามาแล้วบ่ เขาให้พ่อ100 เม็ดบ่ บ่ เขากินทีละจักเม็ดล่ะ มันจะเบิดว่าบ่แล้วทำพานั่งนอนเบิ่งร้องเบิ่งเด้อมันกินแล้วไหนกินมันเอาอยู่ เนี่ยหัวเลย มีคนได้ยินแล้วเบื่อบ่เราบ่มักยาแล้วว่า
เออผมมาสิ
มาแต่ไสเฮามาอยู่ท้ายหมู่นี่ฮะมาแต่ไส
อยู่ วังปู่ค่ะ
ฮะ
วังปู่ปาริจิตตรงนี้แหละค่ะ
เหรอ
ป้าแตนค่ะ
อ๋อพอดีโอ้นี่บ่
จ้าอยู่กับป้าแตนค่ะ
บ่นึกว่าเป็นกระโตประเทศซะเนาะ
จ้า เป็นยูทูบเบอร์นะคะหลวงตาวันนี้หลวงตาออกกล้องแล้ว
อ๋อก็ดีดีดี ดีดีนะ
ค่ะ
ดี อ้าวเอากันเพลินเพลินให้
ค่ะ
เอา ไอ้คน
เต็ม
วุ่นวายเลยวันนี้
บาท
ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ดีการโมทนาสาธุจริงสิ่งที่เราปรารถนาดี
บาทหลวงตาเต็มแล้ว ค่ะจ้า
ทำบุญทำทานคือการให้ของกับเป็นบุญกุศล
จ้า จ้าหลวงตา
คนเราก่อนจะมีความสุข
สาธุ
คนเรานี่ไม่ว่าสัตว์ใดส่วนหนึ่งก่อนจะมีความสุขจะต้องทุกข์ลงก่อนนะจะเป็นก้อนอย่างน้อยคอยไปสมบทเป็นพระต้องละกามรมพัฒนาเป็นท่านทุนต้องเพียรเรียนภาวนาเมื่อเราทำอย่างนี้แหละนะเรายินดีเยี่ยมเลย มีไม่มีเพียง สิ่งอื่นทั้งมวลไม่มีเมื่อว่าญาติธรรมทั้งหลายทำบุญได้ตักบาตรร่วมกัน นี่แหละเขาว่าเป็นบดีการเรียกหาประกาศนี้หนานี้หนาสร้างกุศลบุญบุญละหนาหาสร้างภพดีชาติอันงามเขาจะเข้าเวียนวายตายเกิดเกิดในวัฏสงสารจะผ่านถึงอมตะธรรมคือทางนั้นในพระพุทธทางนี้พลังปริมังสุขังนุขังโยโหตุ แต่นี้ขอไปเป็นจริงสิ่งที่ไม่หล่นลงในทั้งที่สิ้น มิฉะนั้นขอให้ เป็นจริงสิ่งที่เรียกเรากล่าวทุกท่านนั่งเป็นแถวแนวมากขอให้เทพอริยะอิธรรมคุ้มครองทุกท่านเถิดนะเพราะว่าอภิวาทนิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏอาโยโนสุขังพลังเจริญพร ได้อัดเอาเสียงลูกตาอยู่บนนี้
อัดค่ะ
ตายฮะ อาจารย์พรนะ
ค่ะค่ะ วันนี้ก็ได้มาทำบุญนะคะ ที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ เพราะว่าไปไม่ถึงจากนู้นนะคะ FC ก็ถือว่าเราได้ทำบุญนะคะ วันนี้ก็สาธุบุญกับ FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ